สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องจีจ้า TV วันนี้จีจ้านะคะก็จะมารีวิวซูชินะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะ ดูสิน่ารักมากๆเลย จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ เราจะมาเปิดกล่องกันเลยค่ะทุกคนมาโอ้ ว้าวทุกคนน่ารักมากเลยทุกคนดูสิสวยมากเลย ว้าวจานมาแล้วทุกคน โอ้ มีสีหลายอย่างเลยทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีดำหมูน่ารักอ่ะ แล้วก็มีสีทอง แล้วก็มีสีขาวนะคะสองอันเลย มาเรามาเริ่มแกะกันนะคะ แกะอันนี้ก่อน
แกะแล้วก็เรียนใส่จานนะครับน้องจีจ้า
ใช่ค่ะ ว้าว
อันนี้ก็จะเป็นที่ปั้นซูชิใช่ไหมน้องจีจ้ามันจะอยู่ในถุง
ใช่ค่ะ มาค่ะแกะกัน
เราช่วยกันแกะนะครับ
ว้าวทุกคนตอนนี้เราก็แกะได้แล้วนะคะดูสิมีสีดำนะคะ แล้วก็มีสีขาวสองอันนะคะ แล้วก็มีสีชมพูหรือสีแดงนี่แหละแล้วก็สีเหลืองนะคะ แล้วก็มี
ก่อนอื่นอันนี้ไว้ที่หลัง
ท็อปปิ้ง
อันนี้ไว้ที่หลังน้องจีจ้า ก่อนอื่นน้องจีจ้าปั้นข้าวก่อนปั้นเป็นกลมๆแล้วก็มาเดี๋ยวพ่อจะทำให้ดูก่อนนะครับ
เป็น
นี่เราก็ นำนี่นะครับ สีขาว ปั้นให้เป็นกลมๆ สักประมาณ อันเท่านี้ก็ได้ โหมีความหอมมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่เสร็จแล้วเราก็
โปะลงไปเลยนะ
โปะลงไปในแม่แบบ
ใช่ค่ะ
ก็โปะลงไปในแม่แบบนะครับ นี่นะครับ นี่คือแม่แบบเราก็โปะลงไปในแม่แบบแล้วพอโปะเสร็จเราก็ค่อยลอกออก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็จะออกมาเป็นนี่ครับเป็นเหมือนข้าวเลยเห็นไหมครับ
ว้าว สวยมาก ใช่ค่ะเดี๋ยวขอ
นี่ครับ
คุณพ่อ
เราก็มาวางเรียงไว้ก่อน
ว่ามัน จีจ้าจะมาลองทำบ้าง
จีจ้าปั้นกลมๆตามพ่อเนี่ย
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ปั้นตามพ่อเลย ปั้นให้เท่าๆกัน ถ้ามันใหญ่เราก็เอาออกนะ เสร็จแล้วนี่เราก็กดลงไปในแม่พิมพ์
อย่างนี้ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่ อันนั้นเอาใหญ่อีกนิดนึง นี่เราก็กดเข้าไปในแม่พิมพ์เลย
ว้าว
พอกดเสร็จได้ที่เราก็ค่อย ค่อยลอก
อุ๊ยมันนิ่มมากเลยอะทุกค่นมีกลิ่นหอมด้วย
นี ลอกออกมา นี่จะเป็นเหมือนข้าวเลย เราก็ได้ข้าว
อย่างนี้ใช่ไหมคะคุณพ่อ ว้าว
กดแน่นๆกดแน่นๆ
เอาออกเลยใช่ไหม
ค่อยๆลอกค่อยๆค่อยๆแกะ
ว้าวได้แล้วทุกคน
แล้วก็มาวาง
วางเลยใช่ไหมคะวางนี้เลย นี่สีสวยทั้งนั้นเลยมีอันเล็กด้วย <laughs> ลูกมัน
จะออกยากนิดนึงนะครับ
หอมมาก กลิ่นสตรอเบอรี่ทุกคน
ต่อไปอันนี้เราก็จะมาปั้นเป็นเหมือนสาหร่ายนะครับ
ปั้นใหม่ดีกว่า
นี่เราก็ทำแบบยาวๆ แล้วเราก็มาพันนี่ครับ นั่นให้มันยาวๆนะครับแล้วก็มาปั้นนี่แล้วก็มาพันซูชิครับมันจะเหมือนสาหร่ายนะครับนี่ อันนี้ พอเราทำเสร็จอาทิจ้ายกอันนี้มาค่อยๆจับยกมาเดี๋ยวพ่อจะเทอันนี้
อันนี้เหมือนเป็นแบบว่าไข่กุ้งค่ะทุกคน
ใช่เราจะเทไข่จับดีๆนะเดี๋ยว แตกนะครับ แล้วพ่อก็จะโรย
ว้าวอุ้ยน่ารักอ่ะ
นี่นะครับวาง
ออกมาเป็นเหมือน วางเลย
ได้แล้วครับ1 ชิ้น
โอ้ย น่ากินอ่ะโอ้มันเลอะอ่ะคุณพ่อ
ปล่อยเลยอันนั้นอ่ะ
อร่อย อร่อยมากเลยทุกคน
นี่ครับ นี่นะครับ <laughs> น่าจะได้หน้าไข่กุ้งแล้ว
ใช่ค่ะ
1 ชิ้น
น่ารักค่ะ มา
ต่อไปถ้าเราจะทำสี เราก็เอาสีแดงนี่นะครับ มาผสมกับสีเหลือง นี่แบ่งให้เท่าๆกันนะครับเรามาผสมกัน เพื่ออะไรเพื่อที่จะเปลี่ยนสีนะครับ มันก็จะออกมาเป็นสีชมพู นี่เห็นไหมครับ แล้วก็มาผสมให้มันเข้ากัน
ว้าวหอมมาก
เพื่อที่เราจะทำเป็นเนื้อปลาแซลมอน
ใช่ค่ะ
นี่พอได้ที่แล้ว นี่นะครับก็กลายเป็นสีชมพูแล้วเห็นไหมสีชมพูอ่อน
ใช่
เสร็จแล้วเราก็นี่มาใส่แม่แบบ
ปลาแซลมอน
ใส่แม่แบบ
หุยหอมมากหอมเป็นแบบว่ากลิ่นสตรอเบอรี่อะค่ะทุกคน โอ้
แล้วค่อยๆลอกนะครับ ปุ๊บ แล้วเอามาดูครับ
ว้าวทุกคน
ต่อไปนะครับเราจะทำ เป็นหน้าเขาเรียกหน้าอะไรหน้าไข่หรืออะไรสักอย่าง <laughs> พ่อก็เรียกไม่ถูกนะครับนี่อันดับแรกเลยเราก็เอาอันนี้มานะครับสีเหลืองมาแบ่ง
น่า
เนี่ยแล้วก็ปั้นปั้นนะครับ ปั้นให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มาโปะไว้บนหน้าข้าวนะครับ
ว้าว สีสันสดใสมาก
แล้ว เราก็ใช้สีนี่นะครับสีดำ นี่ทำแบบ ปั้นปั้นปั้นแล้วก็ ปึ๊บ นี่เสร็จแล้วครับ
ว้าว
นี่เราก็ได้ไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับนี่เราได้ทั้งหมด3ชิ้นนะครับแล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะครับ
หน้าไข่
อีกหน้าหนึ่งจะเป็นหน้า
อะไรดีนะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันคือหน้าอะไร นี่นะครับ แล้วก็ปั๊มลงไปเลย ปั๊มลงไปแล้วก็ดึงออกมาครับว้าวนี่
อุ้ยอันนี้น่ารักมาก
โอ้ดูแล้วเป็นปะเหมือนไข่หอยเชอรี่เลยนะครับ เหมือนไข่หอยเชอรี่เลยนะ นี่แล้วเราก็ค่อยๆเอามาวางไว้บน
ว้า
คือหน้า
ว
เสร็จแล้วครับ
ใช่ทุกคน
นี่ครับ หน้าไข่อีกอย่างหนึ่งนะครับ หน้าไข่ปลาคาเวียร์หรือเปล่าที่เหลือนี่เราก็เก็บไว้เล่นได้อีกนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ
ได้มาแล้ว
แทนแทนแทนนี่ได้มาทั้งหมด4อันต่อไปเดี๋ยวพ่อจะพับกล่องแป๊บนึงนะครับทำเป็นร้าน
ใช่ค่ะ
นี่นะครับเสร็จแล้วครับร้านซูชิของ
ใช่
น้องจีจ้านะครับ
ของ มาเราจะมาเริ่มกินกันเลยนะคะทุกคน
ดูซิว่าอร่อยไหมนะน้องจีจ้าลองชิมนี่หอมไหมซูชิหอมไหมเดี๋ยว
ขอ หอมมาก
ดูก่อนนะครับว่ามีหน้าอะไรมั่งอันนี้หน้าไข่อะไรนะหน้าไข่ปลานี่ห่อสาหร่ายอันนี้ค่ะ หน้าปลาแซลมอนอันนี้หน้าไข่ปลาคาเวียร์ปะ น่าจะใช่อันนี้หน้าไข่นะครับเนี่ยพันด้วยสาหร่าย
โอ
น่ากินมากเลยซูชิ้ ร้านของน้องจีจ้านะครับนี่อาจีจ้าจะกินอันไหนก่อน
เราจะมา อันนี้ค่ะ
ไหนลองชิมดิ
ว้าว
อร่อยไหมหอมไหม
หอมมากทุกคนดูนี่
สวยมาก เป็นไงรสชาติเป็นไง
เปรี้ยวมากทุกคน
เปรี้ยวหรือเค็มเค็มขี้มือ
อร่อยมาก
น้องๆทุกคนก่อนที่จะทำขนมซูชินี้ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ซูชิอร่อยมาก
นี่
เต็มคำเลยนะครับ
เราจะกินให้หมดเลยนะคะ
โอเค
เปรี้ยวทุกคน
ไหนลองชิมชิ้นไหนดิชิ้นต่อไปลองไข่ปลานี่ดิสวยมากเลยไข่ปลานี่มีเม็ดเม็ดเม็ดด้วยดูนี่ดูใกล้ๆเอามาเข้าใกล้ๆกล้องโอ้มีเม็ดนี่มีเม็ดไข่ปลาด้วยสวยนะลองชิมที่น้องจีจ้าลองชิม
อันนี้มันไข่กุ้ง
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยมากก็เปรี้ยว
โอ้ เปรี้ยว เอาให้ดีนะครับว่าเปรี้ยวหรือเค็มนะครับเค็มนี่น่าจะเป็นเค็มขี้มือนะครับ
เปรี้ยวมากเลยทุกคน
คุณพ่อน้ำลายไหลเลยนะครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ใช่นะครับให้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจีจ้านะคร
ค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ับ ขอตัวลาไปก่อนเพราะน้องจีจ้าจะไปไหนไปกินซูชิใช่ไหม
ใช่ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย